สวัสดีค่ะ ยังอยู่กันที่ศิลปะตะวันตกนะคะ ศิลปะตะวันตกในสมัยประวัติศาสตร์ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงของยุคอียิปต์แล้วค่ะ อียิปต์นะคะก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตศักราชถึงคริสตศักราชที่ 1,000 นะคะ ชาวอียิปต์นะคะก็จะมีศาสนาและพิธีกรรมที่ค่อนข้างซับซ้อน จะนับถือเทพเจ้าหลายองค์ เทพเจ้าที่สูงสุดที่สุดก็ชื่อเทพเจ้าลานะคะ เป็นสุริยเทพ เทพเจ้าแห่งแม่น้ำไนล์มีธิดาชื่อไอซิสค่ะ ในด้านสถาปัตยกรรมนะคะ สร้างขึ้นเพื่อคนที่ล่วงลับไปแล้ว คนที่มีชีวิตไม่ได้ใช้ อย่างเช่นพีระมิดมัสตาบานะคะ ภายในพีระมิดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นห้องๆ มีห้องเก็บศพที่มีมัมมี่ค่ะ ทรัพย์สินเครื่องใช้ของผู้ตายเนี่ย เพราะเขาเชื่อว่าคนตายเนี่ยจะได้นำเอาไปใช้ในโลกหน้า ส่วนที่ทำเป็นมัมมี่นะคะ ก็เพื่อให้เอาวิญญาณเนี่ยกลับเข้าร่างฟื้นขึ้นมา ลักษณะของสถาปัตยกรรมนะคะ ก็จะมีความใหญ่โตแข็งแรง สถาปนิกเนี่ยมีความสามารถมากนะคะ ก็คือเขาทำโครงสร้างแบบวางพาดด้วยหินซ้อนกัน เป็นรูปสามเหลี่ยม ใหญ่และเก่าที่สุดก็จะเป็นพีระมิดกิซ่าของกษัตริย์คีออป แล้วก็พีระมิดของกษัตริย์คูฟูค่ะ ประติมากรรมนะคะก็จะมีลักษณะเป็นแท่งหิน ทึบตัน แต่ว่ารู้สึกมั่นคง แข็งแรง จะไม่เน้นกล้ามเนื้อ ตกแต่งด้วยแก้วหินสี แล้วก็ทาสีปิดทองประดับประดา เห็นบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นมนุษย์กับสัตว์ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าที่พวกเขาเคารพบูชา อย่างเช่นนะคะ รูปประติมากรรมฟาโรห์ขนาดใหญ่ รูปสลักหินสฟิงซ์ รูปสลักหินพระนางเนเฟอร์ติติ แล้วก็ฟาโรห์อามิโนฟิสที่ 4 ที่เป็นพระสวามีนะคะ สัญลักษณ์ประติมากรรมนะคะ ก็จะได้รับอิทธิพลมาจากธรรมชาติ เน้นความเชื่อเรื่องวิญญาณนะคะ จะมีทั้งนูนต่ำนูนสูงนะคะ แล้วก็คนเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับหุ่นค่ะ จิตรกรรมนะคะ จะประดับตกแต่งในสถาปัตยกรรมเป็นส่วนใหญ่ แสดงความเชื่อเรื่องโลกหน้า ฟาโรห์เป็นเทพเจ้าที่มีอำนาจสูงสุด ภาพเขียนเนี่ยจะพบทั้งคนและสัตว์ ตัวบุคคลน่ะจะแสดงถึงฐานะ เช่นฟาโรห์จะวาดให้ใหญ่ที่สุด รองลงมาก็จะเป็นราชินี แล้วรองลงไปอีกก็จะเป็นบริวารเล็กๆนะคะ ลักษณะทั่วไปของจิตรกรรมนะคะ จะมีลักษณะเป็นศิลปะที่เอาไว้ตกแต่ง ท่าทางของภาพของคนเนี่ยก็จะซ้ำๆกัน ไม่มีการแสดงออกความรู้สึกบนใบหน้า มีการระบายสี สีที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำแล้วก็สีฝุ่นนะคะ ระบายสีแบนสด ไม่มีการลงเงา ไม่มีปริมาตร สีที่ใช้ก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีดำ สีขาว สีต่างๆนะคะ เขาก็จะได้มาจากแร่ธาตุตามธรรมชาติ ลักษณะของจิตรกรรมเนี่ยก็จะเป็นแบบสองมิติ ดูได้จากภาพเขียนแล้วก็ภาพนูนต่ำนะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกัน โดยวาดลำตัวและแขน ให้เห็นด้านตรง ส่วนศีรษะแล้วก็ขาเนี่ยจะหันไปทางด้านข้างนะคะ อันที่จริงครูก็เคยไปอียิปต์เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อมีรูปมายืนยันด้วยนะ